2KP TV.
สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้จะพาน้องๆเราจะมาเล่นสิ่งประดิษฐ์ที่เราทำขึ้นเองมัน เขาเรียกว่าอะไร innovation มากหรือนวัตกรรม <laughs> ไม่ใช่นวัตกรรมนะอันนี้ก็คือเรือที่เราประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับมันคือเรือตะเกียบนะอันนี้เป็นของเล่นของเด็กบ้านนอกเลยนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพ่ออยู่บ้านนอกพ่อใช้ไม้เขาเรียกไม้ปอทำแต่เนี้ยเราไม่มีเราอยู่ในเมืองและเป็นเด็กเมืองเราใช้ไม้ตะเกียบในการทำนะครับนี่เรามาดูว่ามันจะเป็นเรือยังไงใช่ไหม ขั้นตอนการประดิษฐ์นี่เราทำกันง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ เอาตะเกียบมานะเอาตะเกียบมาทำง่ายมากเราใช้หนังสติ๊กเนี่ยหนังยางเนี่ยคล้องเข้าไปนะครับเราใช้ไม้ไอติมในการทำเป็นตัวใบพัดของตัวเรือนะครับอันนี้ให้น้องกัปตันถือไว้ก่อนอันนี้ของน้องกัปตันนะแต่เดี๋ยว
โอเค จะทำให้มัน
พ่อจะสาธิต
วิ่งนานๆ
ก่อนในการทำใบพัดก็คือทำง่ายๆอย่างนี้นะครับนี่ ตัวนี้มันเป็นทำหน้าที่เป็นตัวใบพัดเรือ ในการที่จะผลักเรือ ให้มัน พุ่งไปข้างหน้านะ นี่หมุนอย่างนี้เลยนะครับ นี่พี่ปั้นทำตามเลย อุ้ยหล่น
มันหลุด
อันนี้นะยิ่งเราหมุนจำนวนรอบเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งใบพัดก็จะยิ่งหมุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะ นี่หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป ไหนพี่ปั้นได้กี่รอบ
แต่อย่า
ได้กี่รอบแล้วเห็นไหมของพ่อได้หลายรอบมากแล้ว โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตดูก่อนว่าหมุนละ
แต่หนั งสติ๊กของพี่ปั้นมันเหมือนหงายงอบเกินไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยลงน้ำให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ามัน จะวิ่งได้เหมือนเรือจริงหรือเปล่า ลองดูนะ ของน้องก็พูดแปลกมากทีนี้เตรียมตัว1 2เอามันถอยหลังไปแล้วไปแล้วของพ่อไปแล้วอู้ ว้าว ว้าว เป็นไงเป็นไงครับเพื่อนๆโอเคนะอันนี้ก็คือ concept นะเล่นง่ายเล่นสนุกโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาแข่งกันโอเคไหม
โอเค
แต่เดี๋ยวพ่อสาธิตของน้องข้าวปุ้นก่อนน้องข้าวปุ้นแปลกมาก <laughs> อันนี้คือของน้องข้าวปุ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าของน้องข้าวปุ้นเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะ ดูแปลกมากเลยนะแต่เดี๋ยวมาดูว่าใช้งานได้จริงเปล่าไหนขอใบพัดเรือหน่อยครับ
มันเหมือนออปติมัสพรามมากกว่า
เอาหนังสติ๊กนะมาใส่อย่างนี้เหมือนกันเลยแล้วก็นี่ตัวใบพัดเราใช้ไม้ไอติมนะครับ เราใช้ไม้ไอติมหมุน เอากี่รอบดีนะ รูปร่างมันตลกมากแต่รอดูนะครับคุณผู้ชมครับ one two โอ้ พุ่งแรงมากพุ่งแรงมากเอาถอยหลัง โอ้ดีอันนี้ใช้ได้ อ่ะโอเคเรามายืนตรงนี้เราจะแข่งกันดีกว่ามา เราจะแข่งกันเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนหมุนให้เองของแต่ละคนเดี๋ยวพ่อหมุนให้ข้าวปุ้นนะ อ้าวเพื่อนๆครับต่อไปเราจะมาแข่งขันกันนะครับว่าเรือของเราเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะอันนี้คือจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าของพ่อนะเป็นแบบนี้นะครับส่วนน้องข้าวปุ้นเป็นขวดน้ำ <laughs> ส่วนของพี่ปั้นเป็นแบบใบพัดยาวนี่เรามาดูว่า3ลักษณะเนี่ยอันไหนจะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดนะครับเตรียมตัวพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
ทุกคนเอาลงจุ่มเรืออย่าเพิ่งปล่อยโอ้ย เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งฟาววันนี้ฟาว อ้าวเตรียมตัว1 2 3ปล่อยเอา ทุกคน
ทำไม ทำไมของพี่ปั้นจิ๊บ
ของพี่ปั้นดิฟ
ของกระปุน
โอ้ ดูของพี่ปั้นเลิฟหน้ามากเลยนะ โอ้โห เป็นไงบ้างครับทุกคนนี่และนี่อันนี้มันเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เลยนะเราจะรู้เราจะได้เห็นว่าผลการทดลองของเรานะครับถ้าเราใช้ใบพัดที่เป็นไม้ไอติมขนาดยาวเนี่ยแรงเหวี่ยงมันจะค่อนข้างช้าหน่อยนะฮะเพราะว่า มันยาวกว่านะฉะนั้นเวลามันหมุนนะมันใช้เวลาในการหมุนนานมาก
แล้วมันจะ
เราจะเห็นได้ว่ามันจะหมุนช้ามากส่วนของพ่อที่จะเป็นใบพัดแบบสั้นนะมันจะหมุนเร็วมากรอบมันเร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันหมุนได้เร็วส่วนน้องข้าวปุ้นเนี่ย มันมีตัวช่วยก็คือขวดน้ำมันเบามากมันเคลื่อนที่ได้เบา คือถ้าของน้องเป็นใบพัดแบบไอติมอันสั้นมันจะหมุนได้เร็วมาก ทุกคนครับพร้อมหรือยังครับ ผู้แข่งขันคนที่1คนที่2และคนที่3นะครับใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนนะครับเตรียมตัว
ระวัง
ระวังไป
ไม่
โอ้โอ้โอ้พ่อถอยหลัง ทำไมทุกคนถอยหลังหมดเลย
สู้สู้ ทั้งก็เพื่อนบอกสู้สู้
โอ้ไม่
อุ้ยของใครนุ่น
เอา โอ้พี่ปั้นโอ้โหพี่ปั้นโอ้พี่ปั้นชนะ
ของใครอ่ะ
ของพ่อตามไปติดๆของพ่อตามไปติดๆโอ้โห
พี่ปันได้ที่หนึ่งคุณพ่อได้ที่สอง่
เย ของพ่อสามารถถอยกลับหลังได้ด้วย
ส่วนของกระปุนได้ที่สาม
โอเคครับเป็นไงบ้างครับ
เขาหมุนให้ก่อน
สนุกสนานกันนะเด็กๆน่าชอบนะแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะด้วยเราใช้ของที่เรา
โอ้มาละกะกุยมาละกะกุยมาละกะกุยเอ๊ะ
มีอยู่แล้วในการประดิษฐ์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้มาละกะกุยมาละกะกุยมาละกะกุย
ขอตัวพาน้องๆแข่งกันต่อนะเจอกันคลิปหน้า
โอ้มาละกะกุยมาละกะกุยมาละกะกุยเอ๊ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ปุยปุย
บ๊ายบาย
ก็อยากเล่นต่อ